แม่โบเมลดาไม่ขออยู่เฉยออกโรงปกป้องลูกสาวลั่นไม่โกรธขอบคุณ ซึ่งล่าสุดวันที่ 19 กุมภาพันธ์มีเรื่องให้คุณแม่ของนางเอกสาวโบเมลดาสุศรีสุดทนออกมาโพสต์อินสตาแกรมปกป้องลูกสาวหลังจากมีชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์แซะลูกสาวว่าไม่ชอบคู่นี้นางเอกคนนี้เห็นคบกับใครก็ออกตัวแรงทุกทีสุดท้ายก็โดนเททุกครั้งตอนหน้าสื่อนิสัยก็น่ารักดีหรอกแต่พอลับหลังสื่อไม่รู้ว่านิสัยแท้จริงเป็นยังไงที่ไม่ชอบอีกอย่างทำไมเวลาลืมตัวแล้วชอบอุทานคำหยาบจังเลยหวังว่าคงไม่ได้แอบคุยซ้อนกับหนุ่มหน้าตี๋ตั้งแต่ยังไม่เลิกกับแฟนเก่าเหมือนที่หลายๆคนพูดหรอกนะเพราะนิสัยที่ชอบบริหารเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งของตนเองสำหรับนางเอกสาวคนนี้มันเป็นมานานแล้วถ้าคนที่ติดตามนางมานานจะรู้ก็ขอให้รักครั้งนี้ไปให้รอดแล้วกันเพราะถ้าโดนเทอีกครั้งคงมีคนจำนวนไม่น้อยที่จะรอสมน้ำหน้านางอยู่นางบอกนางเป็นผู้หญิงร้อยๆก็เลยไม่รู้ว่าแม่ผู้ชายจะชอบผู้หญิงร้อยๆเหมือนลูกชายด้วยหรือเปล่าเพราะเห็นแม่ผู้ชายยังไม่ follow IG นางเลยงานนี้แม่ของนางเอกสาวโบเมลดาได้โพสต์อินสตาแกรมตอบกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวว่าต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชีวิตลูกสาวแม่พอดีแม่มีลูกสาวคนเดียวหัวใจลูกแม่ก็มีดวงเดียวสมองก็มีสมองเดียวจะให้น้องคิดซับซ้อนทำไมมันเหนื่อยความรักไม่ต้องห่วงนะคะมีอะไรน้องปรึกษาพี่ทุกคนน้องมีความรักคนที่รักน้องติดตามน้องก็จะมีความรักตามน้องไปด้วยทุกคนและทุกคนรับรู้หมดคุณอย่าใช้ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยคนญี่ปุ่นพวกเขาไม่มีนิสัยแบบนี้พวกเขาเป็นคนน่ารักคุณเจอลูกสาวแม่ครั้งเดียวและน้องไม่รักคนที่คุณรักคุณจะตามมาด่าลูกสาวแม่ทุกช่องทางแบบนี้มันถูกแล้วหรือแต่แม่ไม่โกรธนะขอบคุณเสียอีกที่คุณยังให้ความสำคัญยังมาติดตามชีวิตคนที่คุณไม่ชอบถ้าเป็นแม่นะเก็บแรงวิ่งขึ้นรถไฟไปทำงานดีกว่าเพราะช่วงเช้าๆดูๆรีบๆกันขึ้นรถไฟกันน่าดูนอนเยอะๆจะได้มีแรงทำงานเก็บเงินได้เยอะแล้วกลับมาเมืองไทยและได้มาติดตามดาราที่คุณชอบแม่ไม่โกรธเรานะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ทำให้แม่ได้ฝึกสมองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ